โอ้ย ขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บทีละดอกเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งนี่ สามดอกจ้า ในนี้ ดอกหนึ่ง ผึ้งดำจ้า ใหญ่แท้ปาด ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้ออกแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ใบไม้ใบเดียวจ้ะ
เนาะ
เอ้ย ขาเพิ่นมึงนี่ ย่างกายไปบังหันได้นี่ เห็ดปวกดอกเดียวแต่ว่าดอกใหญ่จ้ะ ดอกนี้งามพี่น้อง เบิ่งสิล่ะพี่น้อง ดอกนี้แฮงงามพี่น้อง ดอกนี้ อุ้ย แฟบแฟบ ดอกนี้งามพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 จ้า มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้า พิกัดป่าลางบ้านหนองเม็กจ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมกับแม่ปามีจ้า มื้อนี้พี่น้องสิหมานบ่จ้า ไปกันจ้า
ครับผม หลักๆที่ออกอยู่ตอนนี้ก็เป็นเห็ดก่อเนาะ
จ้า
ครับผม ลุ้นเบิ่งครับ สิหมานปานใด
มีแนวกินเนาะ ก่อแดงจ้า กำลังผุดจากขี้ดินจ้า คนนี่เห็นอยู่ห้าดอกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเก็บทีละดอกเด้อจ้าพี่น้อง อุ้ย เบิ่งนี่
ขาเนาะ
ขาพี่น้อง พี่อีกพ่อปามี จุ่มเดียวเลยจ้า นี่นี่นี่ ดอกใหญ่ดอกน้อย ไปแต่เห็นเอาได้ โอ้ย ขาด พี่อีก จ้าพี่น้อง ดินหลวมๆเนาะ พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ มึงนี่ เพิ่นขึ้นบ่ได้ เพิ่นนอน โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ ตากล้องก็ตกใจกัน
ค่ะพี่น้อง หมู่บ้านโพนนี่เฮาได้แฝดเนาะ หมู่บ้านเฮาก็บ่เห็นละพ่อปามี มื้อนี้ฝนก็ตกแต่เช้าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เซาตกแล้วจ้า เริ่มเห็นแดดแล้วจ้ะ แต่ว่าจักสิแดดได้เหิงปานใด อู้ย หากไม้ หาด
เห็นแลบๆเลยเนาะ
จ้า มีแนวกินพอบ่มี แต่ก็บ่เป็นหยัง อุ้ย ขาเพิ่น สองดอกเด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ท่อจานนี่พ่อปะมิ
นี่บ่
จ้า บานเธอเลย แต่ก็แข็งอยู่เด้อจ้าพี่น้อง นั่งเฝ้าแล้ว มา มา นั่งเฝ้าเลยจ้าพี่น้อง ดอกงามๆ เก็บหากจ้า คือว่ากอหน้าแห้งจ้า ปวกดอกเดียวจ้า
คือสิเหยียบไว้แต่น้อยๆเนาะ
แม่น เอา เอาคือเก่า นี่ของแท้เพิ่น
ปล่อยไว้ก็สิใหญ่บ่แห้งดอกเนาะ
ถืกเหยียบพร้อม เสเลย พออีกอยู่ พอปะมีดอกหนึ่ง
บ่
แม่น กอหรือแดง แดง โอ้ย ดอกใหญ่แฮะ เห็ดปวกนี่ก็พ้อหม่องละดอก บ่ทันพ้อเป็นหมู่อยู่ ปวกดอกเดียว หายไปครึ่งหนึ่ง แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า อีกดอกแล้วพี่น้อง วันนี้เสียงรถหลายเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับ
ดำจ้า ดอกนี้เป็นจังได๋ โอ้ย
เปื่อยเนาะ
เปื่อยแล้ว สามดอกจ้า ในนี้ ดอกหนึ่ง ดอกที่สอง อู้ย งามแฮงพ่อปามี ดอกที่สาม นี่จ้า เห็นแสงแดดแล้วพี่น้อง ผึ้งขาลายจ้า นาแหละ สอง แข็งดีขนาด ขาลายจ้า นาแหละ พีกจังสิ ตัวได้เปื่อยก็บ่เอาจ้า อีกดอกหนึ่ง อู้ ดอกนี้บ่ได้ เปื่อย
นี่ดิ ดอกนี้
เฮ้ย นี่บ่
ได้บ่
บ่ เปื่อยคือกัน เห็ดอันนี้ออกแล้วเด้อพี่น้อง ดอกจูมจ้า สองดอกแต่สิเอาดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เกือบเหยียบพอปามีว่ายายา สามจ้าในนี้ ผึ้งดำจ้า โอ้ย งามเนาะ หาแล้วจ้า เกิดใหม่จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกนี่พ้อบัดใดก็ดอกเดียวคือเก่า หม่องละดอกพี่น้องเอ้ย บางทีล่ะพี่น้องใบไม้ใบเดียวจ้ะ กะบ่เห็นแม่ปาหมี่ย่างกายไปแล้ว เขาบ่ถึกทางบ่เห็นเด้อจ้ะเห็ดก่อนี่
เนาะ
เอ้ยขาเพิ่นมึงนี่พูนบื้ยแต่อ่อนซ้อนแฮง
ทั้งพี่ ใส่เดียวกันเลยแม่ป้ามี่
โอ้เป็นใส่เดียวกันงามนี่อีกดอกนึง
นี่
ผึ้งขาลายจ้า
นี่อีกได้นี่
ใส่
นี่
โอ้นี่อุ้ยแม่ปามีบ่เห็นกำลังงามจ้าพี่น้อง นี่ย่างกายไปวังหันได้นี่
เห็นคือกัน
ใส่
โอ้
อุ้ยงามตัวละเนาะ
นี่
เอาตามมานำอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ก็เอามาแล้วเนาะ
ว่าแม่นใบตองสละแมนอยู่ ผึ้งขาลายอีกจ้า อุ้ยดอกนี้กำลังงามจ้ะพี่น้องกำลังพอแกง แปดจ้า อาดเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวแต่ว่าดอกใหญ่จ้า เกิดในเงาใหม่เลย โอ้ขึ้นมาขนาดอยู่พ่อพ่อมี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งในจ้าขาเพิ่น ผึ้งขาลายอีกจ้า กำลังขึ้นใหม่จ้า สองดอกเด้อจ้ะพี่น้อง แต่แม่ปามีสิเอาดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้บ่ทันเอาจ้ะ ปกไว้เอามื้ออื่น แม่ทับ แม่ทับ
ยังแข็งอยู่ดอกเนาะ
แข็ง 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 พุ้น
แนมเบิ่งคือจั่งยังงาม ได้บ่
ได้ ขาสั่นๆ ขาเออ ขาน้อยๆก็ยืนได้
โอ้ย ขาเนาะ
เห็ดปวกดอกเดียวเก็บมานี่ก็หลายดอกเลย เป็นหลายดอกก็ได้บาดนี่ ดอกนี้งามพี่น้อง
เป็นตามีหมู่เนาะ
อู้ย ได้บ่สูจ่อยพ่อปามี สามดอกนี่นี่ เอาออกใหญ่ๆก่อน อ้าว พออีกแล้วพี่น้อง โอ้ อู้ ขาอยู่เลิกแฮง พูด ขายาวขนาดจ้า ยังหนาจ้าพี่น้อง พอแต่ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนี่ เอาสิเอาขาเพิ่นให้ได้ ได้บ่สุดคือเก่า
ต้องเปลี่ยนมีดเลย ขายาวขนาด แม่ก็มี
แม่นจ้า แล้วแต่เห็ดปวก เห็ดต้องน้ำฝน งามจ้าพี่น้องดอกนี่ มืดเข้ามาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกอีกแล้ว ขาวดินจ้า พริก โอ้ เปื่อยถิ่มก็มีเด้อ ฝนตกใส่หลายนี่ ดอกนี้เปื่อย พี่ดอกจุ่มเพิ่น ก็แม่นเด้อพี่น้อง ได้บ่ดอกนี้ โอ้ ได้ โอ้ เสือล่า ดอกนี้งามอยู่
ได้บ่
เสือล่าอีก ดอกนี้งามดอกนี้ จูม ดอกนี้ขึ้นน้ำขางใหม่เลย ผึ้งขาลายจ้า อุ้ย งามขนาดพ่อปามี เจ้าของเพิ่นมากินเลยพี่น้อง ผึ้งดำจ้า อุ้ย มางามแท้ ขามาใหญ่แท้ ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย ปวกดอกเดียวอีกแล้วจ้า คือสีเซ่ๆ โอ้ย ตุกปุกดีแฮงจ้ะ หน่อยมาแล้ว เบิ่งไผจ้ะพี่น้อง ฝนหย่อยแล้วพี่น้อง อู้ ดอกน้อยเพิ่นก็มี พ่อปามี พี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เอาเลย โอ้ มื่น เห็ดปวกดอกเดียวอีกแล้ว มันปูจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เจ้าของเพิ่นมาเฝ้าแล้วเด้นี่
เฝ้าแล้วบ่
นี่เด้ เบิ่งติละนี่
ใส่ละ
นี่พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ
เกือบครึ่งเนาะ
แม่น
อ่ะ เก็บเลย
เอาเลย ขอเด้อ เจ้ากินซ้ำนี่ละ ข่อยจะเอาเมือแกงบัดนี้ ดอกนี้งาม อุ้ย ดอกนี้ดอกน้อยเพิ่น บ่ใหญ่ดอกคันแนวนี้ อู้ พี่ สิใหญ่อยู่เด้นี่ ปลูกไว้อีก ปลูกไว้อีก พี่น้อง เห็นข้างเดียวเลย กำลังสิเกิด กำลังสิขึ้นจ้า มื้อนี้มีแดดแล้วเด้อจ้า อู้ นี่ก็ดอกน้อย พ่อปามีเอ้ย สิได้เก็บอีกอยู่ เบิ่งสิล่ะพี่น้อง แผงโตได้ดีแฮง พี่อีกดอกหนึ่ง เอาไว้บ่ได้จ้า เห็นเลย ติดแล้วพี่น้อง พูนใบใหม่ขึ้นมาเลยจ้ะ
มีแฝดบ่
ไง มีแฝดบ่ บ่มีแฝด ดอกเดียวโทนโทน กำลังผุดจากขี้ดินจ้ะ โอ้ ฮากไม้ พ่อปามี ฮากไม้ ดอกนี้แฮงงามพี่น้อง โอ้ย งามแฮงจ้ะ งามอีหลีจ้ะ นี่ก็งามคือกันจ้ะพี่น้อง เอาเก็บภาพพ่อปามีเลยเนาะ เอ้ย
เอ้ย
นี่ข้างนี้เห็นแดงๆ จังซี่ อุ้ย แฟด แฟด อุ้ย พี่น้อง แฟด แฟด แพ็คคู่จ้ะ แพ็คคู่ ใบตองเถินๆ นี่แม่นอโลดพี่น้องเอ้ย เอาเลยเนาะ พอดีงามจ้า สองดอกงามๆ โอ้ย งามอยู่ งามอยู่ โอ้ ขาคือ ขามา ดอกนี้งามพี่น้องเอ้ย อีกดอกจ้า
ครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สรุปผลงานกับแม่ปามีครับ แม่ปามีเตรียมพร้อมแล้วครับ อ่ะ เป็นจะได๋แม่ปามีมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิมาเป็นเห็ดกอจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดกอ ได้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ ได้เห็ดเผิ้งดำ เห็ดขาวดิน เห็ดปวกหม่องละดอก เก็บไปเก็บมาก็หลายดอกเองจ้ะพี่น้อง เบิ่งผลงานโดยรวมแม่ปามีจ้า
ครับผม พระเอกเฮาก็เห็ดกอเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
หมานสุดยอดอยู่ครับ เอา เปิดฉากด้วยเห็ดกอเนาะ
จ้า
เก็บเห็ดรวมครับ เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งดำ
ปิดฉากก็ด้วยเห็ดกอคือเก่าจ้าพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ